เอาละฮะมาพบกับ The Coma ใน part ที่ 2 แล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะต้องไปที่โรงอาหาร อ่ะ เฮ้เซโฮ เอาเพื่อนนายอยู่ที่นี่เหรอพระเจ้าช่วยนายไม่เป็นไรใช่ไหมเราต้องออกจากที่นี่แล้วนะที่นี่มันบ้าไปแล้ว เฮ้เฮ้ใจเย็นไว้ก่อนเพื่อน นายน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะ โอเค ทำไมฉันถึงเป็นคนเดียวที่สติแตกที่นี่วะเนี่ย อาจารย์ทรงถือมีดคัตเตอร์เปื้อนเลือดไล่ล่าฉันอยู่ มีดคัตเตอร์เปื้อนเลือดเลยนะเว้ย โว้โว้นายเพี้ยนไปแล้วหรือไงอย่ามาหลอกฉันเลยนายเป็นสัตว์เลี้ยงของอาจารย์นะ ทำไมอาจารย์ถึงต้องพยายามที่จะฆ่านายด้วยล่ะไม่เห็นจะมีเหตุผลเลยนะ ฉันรู้แต่เชื่อฉันเถอะฉันรู้ว่ามันฟังดูไม่มีเหตุผลแต่มันเป็นเรื่องจริงนะถ้านายได้เห็นอาจารย์หรือใครบางคนที่หน้าตาเหมือนอาจารย์ให้รีบวิ่งเลยนะวิ่งเลยนะเข้าใจไหมว่าแต่มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ฟังนะถ้าที่นายพูดเป็นความจริงงั้นเราไปหาเจ้าหน้าที่รปภ.กันดีกว่าพวกเขามีกุญแจของประตูทุกห้องในโรงเรียนเลยนะโดยเฉพาะประตูทางเข้าถ้าพวกเราวิ่งแก้ผ้าต่อหน้ากล้องวงจรปิดพวกนี้แล้วก็ฉันพนันได้เลยว่าพวกเขาจะรีบบึ่งมาทันที เอาเหอะขอยืมโทรศัพท์ของนายหน่อยสิฉันจะโทรหาตำรวจ โอ้โหให้ตายสิขอบคุณนะที่เตือนฉันฉันนี่ชอบลืมมือถือไว้ที่ห้องตลอดรอแป๊บนะ เดี๋ยวฉันกลับมา เฮ้ยเอาจริงดิเราควรจะอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอและคำพูดแบบคนเหล็กนั้นมันเหยชะมัดญาติเลยนะรู้ไหม บ้าจริงไปซะแล้วเขาใช้ฉันนั่งรออยู่ที่นี่เนี่ยนะ ให้ตายเถอะ รอก็บ้าแล้วไปโรงอาหารดีกว่าจะหลบกิ่งจุกกู เฮ้ย <laughs> ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ถึงกับต้องชะงักกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวนะ โอเคมันต้องอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ มาแล้วที่โรงอาหาร ดักเซฟอีกสักทีจะเป็นไรไป อ่ะ ฉันพกกุญแจห้องแล้วเจอเซโฮด้วยนะฉันพยายามที่จะพาเขาเข้ามาด้วยกันกับฉันแต่เขาหายตัวไปแล้ว เซโฮเซโฮไหนเหรอ เซโฮเป็นเพื่อนร่วมห้องของฉันอ้วนๆใส่แว่นดูเป็นเด็กเรียน เอาละเพื่อนของนายก็มาอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอน่าสนใจ นายมาจากห้อง 1E ใช่ไหม ใช่นั่นห้องเรียนของพวกเราเองเป็นสถานที่ที่ความฝันทั้งหมดนี้เริ่มต้นขึ้นมานะ เยี่ยมนายยังคิดว่ามันเป็นความฝันอยู่เหรอทำไมไม่ลองเปิดประตูแล้วดูด้วยตาตัวเองล่ะ เธอยุ่งเหรอไปด้วยกันเถอะนะ กล้าหน่อยสิยองโฮฉันมีปัญหาที่ใหญ่กว่าที่ต้องจัดการนะ ไม่เอาน่าทุกคนเป็นอะไรไปกันหมดเนี่ย นั่นน่ะสิ ทุกคนเป็นอะไรไป กูก็ไม่รู้เหมือนกัน พบบันทึก ออกจากฝันเธอยื่นมือมาหาฉันดูเหมือนเธอต้องการให้ฉันเอาอะไรบางอย่างไปให้เธอ แล้วจู่ๆฉันก็เหมือนถูกดึงตัวกลับมาแล้วตื่นขึ้นมา ฉันนอนหลับที่โรงเรียนจนถึงเช้าเลยมันเป็นฝันที่แปลกมากแต่ฉันอยากจะสัมผัสประสบการณ์นี้อีกครั้งเพียงเพื่อจะได้เจอเธออีกสักครั้งหนึ่งบันทึกโดยกิลเซโฮ โอเค ไหนดูสิไอเหรียญที่เก็บมาหยอดอะไรได้บ้างวะเนี่ย เอาเติมเลือดไปก่อนแล้วกันไป แล้วฉันจะทำอะไรได้ล่ะบางทีฉันอาจจะขอยืมกุญแจจากเจ้าหน้าที่รปภ.สักคนหนึ่ง อาจารย์ทรงไม่ใช่นักฆ่าแต่อาจารย์ก็ดูไม่เหมือนมนุษย์เลยนะเมื่อกี้หรือว่าเรื่องที่เยซอนพูดเมื่อกี้จะ ฉันไปต่อดีกว่า คุณปลดล็อกประตูกุญแจจะหายไปจากกระเป๋าคุณ โอเค ไป ตึกเรียนสำหรับม.6 ฉันไม่ค่อยคุ้นกับตึกนี้เท่าไหร่ลองไปดูแผนที่กันก่อนดีกว่า ดูแผนที่ อ๋อต้องระวังอะไรหลุมๆระวังผีตกลงมาจาก ฝ้าล่ะ แล้วก็ผีที่อยู่ใต้พื้นด้วยกูจะรู้ได้ไงมันอยู่ตรงนั้น อ๋อโดนหนึ่งครั้งหัวใจหายหนึ่งที โอเคเป็นอันรู้กัน เราจะต้องไปที่ ห้องรปภ.เหรอ อ่ะ ลงก่อน อันนี้ห้องพักครู ลงไปชั้นล่าง อ่ะฮะ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ยอะไรอะ พวกนี้ดูอันตรายมากมีข้อความเป็นภาษาเกาหลีด้วยนะแต่เป็นคำที่ไม่คุ้นเคยเฮ้ย นั่นไง ไอ้ลูกนิมิตนี้ไอ้ มันรอดักฟาดเราอยู่ปะเอ้ยไม่ได้แดก เอ้ย อะไรมาเนี่ย เจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดนี้มันมาจากดาวดวงไหนกันนะ การทดลองในห้องนี้มาสร้างมันขึ้นมางั้นเหรอ โอ้เอ้ยมันมาอีกแล้วไปแล้ว เราจะถึงห้องยามรักษาการแล้ว มีเอกสาร ถ้าอาจารย์ทรงไม่มาเห็นแล้วก็เราคงโดนจัดการไปแล้วแน่นอน หมาบ้าก็รู้เรื่องนี้แต่ไม่กล้าทำอะไร ตรงข้ามกับอาจารย์ทรงอาจารย์สุดยอดมาก ลงโทษมยองกิวตามที่เขาสมควรจะได้รับ ได้ยินมาว่าเจ้าบ้านั่นโดนให้ทำงานช่วยเหลือสังคมเป็นเดือนเลยนะ เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะ หวังว่าเขา จะไม่พยายามมาแก้พวกเราในภายหลังนะพวกเราไม่ได้ทำให้โกรธหรอกเนาะ อะไรวะ อันนี้เหมือนห้องพยาบาล ห้องพยาบาลปิดตอน 5 โมงเย็นถ้าคุณป่วยหลังจากนั้นโปรดไปโรงพยาบาลแทนนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกโอเค เดี๋ยว เราจะไปที่ห้องยามรักษาการ เลือดอาบมาเลย โอเคมีเอกสารพบบันทึก คำสั่งลับสุดยอดหลังจากที่นายได้อ่านข้อความนี้จบแล้วให้ทำลายกระดาษแผ่นนี้ทิ้งทันทีแหมทำอย่างกับ Mission Impossible เมื่อฉันให้สัญญาณให้ตัดระบบกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่ชั้นหนึ่งและช่วยเคลียร์พื้นที่ให้ด้วยฉันไม่สนว่าจะต้องทำด้วยวิธีไหนฉันมีเรื่องที่ต้องจัดการกับพยาบาลอย่าคิดอะไรพิเรนพิเรนล่ะและจำไว้ด้วยว่าใครเป็นคนให้เงินกับนายและครอบครัวของนาย บันทึกโดยประธานกรรมการมอด ดูไม่ค่อยชอบมาพากลนะ ทำไมถึงมีการให้เคลียร์กล้องวงจรปิด เจอคีย์การ์ดของพนักงาน ฉันพบคีย์การ์ดของพนักงาน ซึ่งจะทำให้ฉันเข้าห้องเฉพาะของเจ้าหน้าที่ได้เกือบทั้งหมด แต่ไม่ใช่กุญแจประตูทางออกอย่างที่ฉันต้องการ อ๋อ เหมือนกดเครื่องเพื่อล่อมันได้เหรอ ถ่วงเวลา สินะ เจอขวดน้ำ เอาขวดน้ำมากดน้ำได้ไหมอะ อันนี้แอบได้ อ้าวเหี้ยเผลอกดกินซะละ ไก่ก็คงไม่เป็นไรเนาะ กินนิดกินหน่อย ทีนี้เราจะต้องไปที่ห้องพักครูนะฮะ หวังว่าทางที่ไปจะไม่มีอะไรมาขัดขวางเรา ปิดไฟแล้วแอบใต้นี้ได้ไหม อ๋อ โอเค เฮ้ยกระเป๋า ไม่มีของให้ใช้งานได้ดีมาก อะไร ประวัติศาสตร์ของโรงเรียนเซฮวาก่อตั้งในปี 1886 โดยมิชชันนารีชาวอเมริกัน ดร.ฮัดสันและสามีของเขา ในช่วงยุคสงครามเกาหลีญี่ปุ่น แต่อย่างไรก็ตาม หลายๆโรงเรียนต้องปิด ทำการลงไป โรงเรียนยังใช้ชื่อเดิมจนถึงปัจจุบันตามวิสัยทัศน์ของดร.ฮัดสัน โดยที่ไม่ปรับเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยเหมือนกับหลายๆโรงเรียนในยุคนี้ มีเรื่องราว เราต้องไปที่ห้องพักครูใช่ไหม เรามียาเติมเลือดอยู่นิดหน่อย ห้องพักครูข้างหน้ามันมีบันได โอ้ยกั้นทาง โอเค งั้นเราก็จะต้องกลับไปที่ บันไดกลาง เพื่อขึ้นไปที่ห้องพักครู เฮ้ย มีใครอยู่ไหมเอ่ย พระเจ้าช่วย จานมา จานมาแอบเข้าตู้เลยครับ อึ๊บ เอาเฮียไม่ทัน โดนไป2 1แผล2แผล อยู่ทำไมครับ ไปแล้วครับ อย่าเพิ่งจานขอดูแผนที่ก่อน ห้องน้ำอยู่ซ้ายสุด ห้องน้ำอยู่ซ้าย ไอ้เฮียไม่ดูแผนที่มันก็ไม่หยุด ไอ้เหี้ยชิบหาย ชิบหาย ชิบหาย อ่ะแอบก่อน โอ้ จาน เอานะ ออกนะ มันมีต้นอะไรอยู่ตรงนู้น ไม่มีของที่ใช้งานได้ เอ้ย เฮ้ย โอ้โห ล็อกหลบ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีผีอยู่บนฝ้า <laughs> โอเค โอ้โห โดนจานไป2เม็ด เติมเลือดก่อนเลย ต้องพยายามหาเหรียญเพิ่มให้ได้แล้ว เหมือนยาจะไม่มี โอเค อยู่ชั้นนี้แหละ โอเคนะ มีใครบางคนพยายามโทรหาแฟนสาวของฉันฮยุนฮีเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก ตอนที่เราไปกินกาแฟ ที่ร้านใกล้กับโรงเรียนเธอรับสายแปลกๆนั่นครั้งหนึ่งฮยุนฮีทำท่าตกใจฉันเริ่มโกรธฉันเอาโทรศัพท์ของเธอมาแล้วตอบกับคนที่โทรหาเธอแต่ตอนที่ฉันเอาโทรศัพท์ของเธอมาเธอบอกว่าห้ามโทรหาฉันอีกปล่อยฉันไว้คนเดียวถ้าฉันรู้ว่านายทำให้เธอมีปัญหาแล้วก็ฉันจะตามหาตัวนายให้เจอ และนายจะหน้าไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนนายเข้าใจใช่ไหมไปได้แล้วหลังจากการโดนด่าอย่างไม่คาดฝันเขาก็วางหูไปฉันแบบว่าอะไรวะฮยุนฮีไม่โทรหาเขาสักหน่อยเขาโทรหาเธอนะ พวกเราต่างก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันลองโทรกลับโดยใช้โทรศัพท์ของฉันเองแต่มีข้อความบอกว่าเบอร์นั้นยังไม่เปิดให้บริการเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ทุกอย่างมันสับสนไปหมดฉันเชื่อว่าฮยุนฮีไม่รู้เรื่องนี้เลยเธอตัวสั่นมาก และฉันรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่การแกล้งกันธรรมดาแล้วใครก็ตามที่ทำเรื่องนี้ได้โปรดหยุดเถอะ ไม่ใช่การโทรแกล้งกันธรรมดาใช่ไหมเป็นเรื่องเล่าที่แปลกที่แปลกกว่านั้นคือมันเอาเรื่องเล่าเนี่ยมาเขียนใส่บอร์ดติดหน้าห้อง <laughs> นี่สิแปลก อันนี้คีย์การ์ดปลดล็อกให้ห้อง staff ปลดล็อก ไอ้เหี้ยจานมา เอ้ยมีประตูอันนี้ออกได้ปลดล็อกเร็วเข้า ปลดล็อกออกแล้วครับ ไอ้เฮีย ไปก่อน สายตัน เฮียจานเกือบแล้ว เอ้ยจานขึ้นผมลงไม่ได้แดกเลยครับ จานลงผมขึ้น วิ่งกลับ ไม่ต้องไปไหนแล้วกู วิ่งเข้าห้องน้ำอยู่เงี้ย ห้องน้ำชาย ฮะ เฮ้ยทำไมเพลงมันเงียบวะ เดี๋ยว จานหายไปแล้วเหรอ ผมอ่านเอกสารนานไปเอ้ยเข้าห้องน้ำหญิงก็ได้ โอ้ยมีใครนั่งกระดิกนิ้วอยู่ในห้องน้ำหญิงวะเนี่ย โอเคจานไปแล้วนะ ออกมาดูหน่อยสิ อะไรวะนะ มีตังค์บ้างไหมเจอเหรียญโอ้โหดีจัง อะไรวะนะ มันจะกัดเราไหมเนี่ยเฮ้ย คุณพระช่วยนี่มันแย่มากเลยนะ ใจเย็นไว้นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของฝันร้ายฉันเท่านั้นเอง ได้โปรดอย่ามองฉันแบบนั้น โอเค เราได้เหรียญถ้ากลับไปโรงอาหารได้นี่ จะต้อง ซื้อยาเติมเลือดสักหน่อยละ ห้องพักครูจริงมันอยู่ชั้นนี้เนี่ย เดินนิดเดียวก็ถึงแล้วเรื่องจริง ตอนนี้เริ่มสงสัยอย่างว่าจานมาได้ยินเพราะว่าผมวิ่งด้วยป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะได้แต่คาดเดากันไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ผมต้องจำห้องน้ำให้ดีๆ ห้องน้ำมีสุดทางเดินทุกที่ นี่สินะ เอาละปลดล็อก เข้าไปมีอะไร เอ๊ะ นี่ผมเข้าถูกห้องปะวะ นี่มันห้องผู้อำนวยการ ห้องพักครูอยู่เลยไปอีก นี่ห้องนี้ ปิด ปลดล็อกแล้วนะแจ๊ มีรายงานมากมายและเอกสารจำนวนหนึ่งที่นี่ ไม่กดหรอก อาจารย์ใหญ่คิมชีฮุน มีรายงานมากมายเอกสารโอเคอันนี้แม่งจอฟ้าหมดเลยเนี่ยฮาร์ดดิสก์เสียปะเนี่ย <laughs> รองผู้อำนวยการจินซองแท โอเค ขอเหรียญเจอขวดน้ำโอเค อันนี้ตู้แอบได้ เฮ้ยอาจารย์ไม่ได้แดก ผ้าพันแผลผ้าพันแผลทำอะไรได้ อ๋อไว้แก้สถานะเลือดออกโอเค ขวดน้ำเฮ้ยทั้งห้องนี้มันแจกของเยอะจังวะ เมโมอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนเป็นรหัส อ่าฮะ ทั้งหมดนี้เป็นรหัสห้องเรียนทั้งหมดนี่นา ตอนนี้ฉันปลด ล็อกรหัสเข้าห้องได้แล้วล่ะโอ้เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ขนของก่อน ชาเขียว นี่เหมือนจะเป็น โต๊ะของอาจารย์ทรงฉันต้องหาอะไรกันแน่ไหนดูซิ ไม่มีอะไรเลยเอ๊ะนี่ใบเกรดของฉันนี่นาแล้วของคนอื่นไปไหนฉันยังไม่ได้ดูเกรดของตัวเองเลยแอบดูหน่อยแล้วกัน ตก3วิชางั้นเหรอบ้าไปแล้วนี่มันเป็นเกรดปลายภาคหรืออะไรกันแน่ ไม่เห็นมีรายละเอียดอะไรเลยไม่มีวันที่สอบด้วยซ้ำ มีแค่รายชื่อวิชา คณิตศาสตร์ฉันยอมรับว่าฉันหลับในคาบนี้บ่อย <laughs> สังคมศึกษาฉันเป็นคนไม่ค่อยเข้าสังคมไม่ชอบศึกษาอะไรเท่าไหร่แต่ก็ไม่น่าจะตกวิชานี้ได้นะ ศิลปะด้วยเหรอฉันตกวิชานี้ได้ไงเนี่ย คิดว่าอาจารย์ทรงคงเป็นห่วงเรื่องเกรดฉัน หมายถึงตัวอาจารย์ทรงตัวจริงอะนะ หาเจอแค่นี้แล้วเยซอนอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เธอคงช่วยบอกอะไรเราได้บ้างนะ หมายความว่าเราต้องกลับไปหาเยซอนที่โรงอาหารใช่ไหมมีรายงานมากมาย พบบันทึกอ่านให้อ่านสักหน่อยฝันร้ายฉันได้พบกับฝันที่แปลกประหลาดที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาในชีวิตฉันกำลังวิ่งไปตามทางเดินของโรงเรียนไล่ตามคุกกี้และชีสขนาดยักษ์ราวกับว่ากำลังหิวโหยถึงที่สุดฉันจำมันได้อย่างชัดเจนเสมอว่าตอนที่ตื่นขึ้นมาและมันไม่เหมือนฝันอื่นที่ฉันเคยได้พบเจอหรือว่าร่างกายของฉันกำลังเตือนฉันว่าฉันไดเอทมากเกินไปแล้วนะ บันทึกโดยอาจารย์ทรงโอ้อาจารย์ทรงสุดเซ็กซี่ฝันเห็นชีส อาจารย์ทุกท่านโปรดทราบไม่อนุญาตให้นักเรียนเข้ามาในห้องนี้โดยไม่มีเหตุผลพิเศษ ถ้าจำเป็นต้องให้นักเรียนคนใดคนหนึ่งเข้ามาในห้องนี้ ให้ระวังอย่าให้พวกเด็กๆขโมยเอกสารสำคัญไป พวกเรากำลังแก้ไขบางอย่างที่นี่อยู่ ถ้าคุณต้องการจะคุยกับเด็กนักเรียนโปรดใช้ห้องแนะแนวหรือห้องพักพนักงานถ้าเป็นไปได้ขอบคุณครับรองผู้อำนวยการจิน นี่ใบเกตของฉันที่เยซอนเรียกว่ากุญแจ เราต้องกลับไปหาเยซอนงั้นเหรอ งั้นก็น่าจะไปได้เลยนะเนี่ย แต่ผมก็ยังเชื่อว่าแม่งไม่น่าจะไปง่ายๆ ต้องมีจานทรงแน่เลยวะ ดูทรงละ จานทรงแม่งต้องมา ไม่มานะ ไม่กล้าวิ่งเลย แต่ไม่วิ่งก็ไม่เห็นมันนะ ไปก่อนเลยเว้ย อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้อง ตรงนี้แหละ แต่สุดทางเดิน วิ่ง ลองวิ่งดูดิ อ้าวเฮียวิ่งไม่ได้ อะไรกันนี่ งั้นต้องขึ้นไปชั้นบน แล้วไปลงตรงบันไดกลาง นั่นไงเฮียเอ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บ จานแม่งมา จานแม่งมา จานตามทันเปล่าเฮ้ย ผมซับไว้อยู่ <laughs> ไม่ได้แดก โอเค ต้องลงตรงนี้ อ่าฮะ เอาเราไปลงสุดทางเดินก็ได้ ใช่ไหม ใช่แหละ ผมถามใคร เฮ้ย ทำไมหัวใจเต้น โอ้ย อ๋อ เหนื่อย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 เฮีย โอเค เดี๋ยวรอรีชาร์จก่อน โอเค ตรงนี้ ออกไปเจอเลย อ้าว อ๋อ โรงอาหารอยู่ชั้น3ปะโถ งงทิศงงทางไปหมดแล้วผม นี่ชั้น2นี่ชั้น3ตัดไปโผล่โรงอาหาร กลับไปหาเยซอน ยังอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ตัวอะไรเนี่ย คุณเป็นใครอะ เขาไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าเขากำลังทำให้ฉันเสียเวลา สวัสดีครับ คุณคุยกับใครอยู่เนี่ย เราควรหาทางออกจากที่นี่นะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณสังเกตบ้างหรือเปล่า แต่ว่าหุบปากนะเด็กน้อย ใจเย็นก่อนสิครับ คุณกำลังทำอะไรกันอยู่แน่ หน้าที่ของฉันคือการบันทึกเท่านั้นเอง นักจดบันทึก ผู้บันทึกในสิ่งที่ได้เห็นและได้ยินมา ไปได้แล้วฉันยุ่งอยู่ ผู้ชายคนนี้ติดเมโม่ทั่วโรงเรียนนั้นเหรอ ทำไมคุณถึงติดของพวกนั้นไว้บนกำแพงล่ะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของฉัน เดี๋ยวนะ ทำไมนายถึงเอาแต่ถามล่ะ นายไม่มีอะไรอย่างอื่นให้ทำนอกจากมากวนฉันงั้นเหรอ ไปไกลๆเลยนะ ฉันมีอีกหลายอย่างที่ต้องบันทึก เวลาก็ไม่ค่อยจะมี เดี๋ยวก่อนสิคุณเห็นเด็กสาวสวมชุดนักเรียนแปลกๆหรือเปล่าครับ เด็กสาวงั้นเหรอ ฉันเห็นอยู่คนหนึ่งทางตึกตะวันตกอ่ะ เธอกำลังตามหาใครบางคนอยู่ เยี่ยม หวังว่าเขาจะตามหาฉันอยู่นะ อย่างไรก็ตาม พวกเราควรจะออกจากที่นี่นะ ไม่งั้น ฉันตอบคำถามของนายแล้ว จะไปไหนก็ไป โอเคครับ แม่งไล่อย่างหมา โอเค งั้นเราจะแวะซื้อของก่อน มีน้ำ2ขวด ขายบ้างได้ปะวะ <laughs> โอเค เราไปเซฟก่อน ตึกตะวันตก นี่คือเยซอนกลับไปที่ตึกตะวันตก โอเคลองไปดูก่อนเผื่อมีความคืบหน้าอะไร เปิดไม่ออกมีบางอย่างขวางประตูอยู่ บรรยากาศกลับมาขนลุกอีกครั้ง เราไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหนนะเนี่ยตอนนี้ ผมว่า ผมไปไล่เช็คทีละห้องดีกว่า นี่ชั้น4ใช่ไหมห้องน้ำตึกหลัก ตอนนี้เราเข้าได้ทุกห้องอยู่แล้วนี่ โหหนังสือใครมาตั้งขนาดนี้วะเนี่ย นี่โต๊ะของหมาบ้าเขามีห้องส่วนตัว คือห้องแนะแนวในตึกหลักเท่าที่ฉันรู้เขามักจะอยู่ในห้องนั้นเสมอมาลองคิดๆดูแล้วห้องนั้นอาจจะเป็นบ้านของเขาเลยก็ได้นะ สภาพทำไมมันเละเทะแบบนี้วะ มีของบ้างไหมเครื่องดื่มชูกำลังแต่กระเป๋าเต็มแล้ว กินน้ำเล่นสักขวด โอเค ไหนดูสิ เครื่องดื่มชูกำลังโอเคเป็นยาเติมเลือดนั่นเอง โอเคถือว่าไม่เลว ไม่มีอะไรเพิ่มเติม ไม่มีของที่ใช้งานได้ เฮ้ยจานโอ้โหเกือบจะแค่ ไม่ได้กูจะออก ห้องน้ำจานมึงโจ๊กกัน โจ๊กตึกนี้ห้องน้ำอยู่สุดทางเดิน จานตามทันเปล่า ไม่มีด้วย ตอนกลางคืน ก็น่าจะเห็นอะไรสักอย่างทำไมมันมืดขนาดนี้ โอเคเราไป 2F มาแล้ว เราจะเข้า 2D กัน มันล็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมได้ยินเสียงว่ะ ปลดล็อกสิ เราได้คีย์การ์ดมาแล้วมันต้องเข้าได้ทุกห้องอะแหละ อันนี้ save ได้ใช่ไหมโอเค save ก่อนเลยเผื่อตาย save จริงปะวะย้ำอีกครั้ง โอเค ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการ เก็บสะสมข้าวของ ไม่มีอะไรเลยห้องนี้มีที่แอบ ปลดล็อก เพื่อให้ทุกอย่างมันเดินได้อย่างสะดวก โอเค 2D เราปลดแล้ว ดู 2E กัน 2E มีต้นไม้ เจอช็อกโกแลต แต่ไอเทมเต็มเพราะนั้นเราจะกินน้ำอีกแล้ว ช็อกโกแลต เท่ากับเรามีไอเทมเติมเลือด เจอเหรียญเฟี้ยวจริงๆเรามีไอเทมเติมเลือด2อัน กินสักอันหนึ่งเพื่อให้เลือดเต็ม ไม่มีของใช้งานได้ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการ เดิน ฟาร์มของ โอเคไอ้ 2F นี่เข้าไปแล้ว ทีนี้เราจะลงชั้นล่างกัน ลิ้นชักเต็มไปด้วยอุปกรณ์ทำความสะอาดไม่มีอะไรใช้การได้ที่นี่ เฮ้ยมีบันทึก พบบันทึก อาจารย์ใหญ่มาหลายๆคนไม่รู้จักชื่อจริงของเขาอาจารย์ใหญ่ที่รู้จักกันในนามหมาบ้าเพราะความบ้าของเขาเมื่อเขาเห็นร่องรอยการสูบบุหรี่หรือการดื่มสิ่งมึนเมาหรือการแกล้งกันเขาจะเริ่มออกอาละวาดบางทีความน่ากลัวเป็นเรื่องที่ดีนะแต่เขาเป็นแค่นั้นจริงๆเขาเป็นพวกหัวโบราณไม่เปิดรับความคิดใดๆของนักเรียนเขาคิดว่าการทำตัวน่าเกรงขามเขาก็คิดว่าทำตัวน่าเกรงขามแต่จริงๆแล้วก็แค่ทำตัวเหมือนนายจ่าที่คอยควบคุมพวกทหารเกณฑ์เท่านั้นสรุปแล้วเขาก็เพี้ยนๆอ่ะนะ ไม่ทราบชื่อผู้บันทึก โอเค งั้นไม่น่าจะมีประเด็นอะไรห้องน้ำเราไม่เข้าถ้าไม่จำเป็น เราจะลงไปชั้นล่างกัน ไอ้เหี้ยเสียง กูจำเสียงได้ จานมา จานมาประตูล็อกโอ้ยโดนหนึ่งดอกไอ้เหี้ยจาน จานอย่าจาน วิ่งหนีสุดทางเดินแมงตามไม่ลดละเราต้องลง ห้องน้ำไอ้เหี้ยห้องน้ำ จานตามเปล่า เดินเดินเดิน หมดแรง โอ้ เดินนี่ไม่ได้อยากเดินนะ <laughs> คือ ไอ้พลังวิ่งมันสุดแล้วอะ โอ้จานอุตส่าห์ได้ของมา พบบันทึก ไอ้เหี้ยจานมาไม่มีเวลาอ่านแล้ว ไม่มีเวลาอ่าน เข้าห้องเข้าห้อง โอ้ จานไม่ให้กูพักเลยโอเคนะ โอเคห้องนี้ไม่มีอะไรห้องน้ำชาย เข้าได้อย่างสะดวกโยธิน เปิดไม่ออกมีบางอย่างขวางทางอยู่ เราจะเช็ค ชั้นนี้กัน ชั้น 3F นะฮะ หรือก็คือห้อง 2C เปิดไม่ออกบางอย่างขวางทาง จานไม่เอานะ จานนั้นขยันตามชิหาย ดูซิมีของ เจอเหรียญหัวเฟี้ยวจริงๆ ถือว่าเป็นการมาที่ไม่เสียเที่ยวไอ้ห้องนี้แอบได้ เจอขวดน้ำ ของเต็มปะวะ แต่มันยังไม่บอกนะว่าของเต็มเพราะนั้นเราจะเดิน ค้นหาไปเรื่อยๆ อันนี้ตู้แอบได้ ของที่ใช้งานไม่ได้ อ๋อห้องนี้เหมือนเก้าอี้มันล้มทับอันนู้นอ่ะนะ ล้มทับประตูอีกฝั่งหนึ่งไว้ทำให้เปิดเข้าไม่ได้ อะไรอะไรเพลงไม่เอาเด้ เพลงอย่าเล้า ปลดล็อกเข้าห้องเลยครับ ขอดักเซฟก่อนเลยครับ มีความรู้สึกเหมือนเล่น Alien Isolation เหมือนกันนะ คือแบบเจอที่ save คือไม่ต้องลังเลอะ save ก่อนเลยเดี๋ยวว่ากัน โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติม แต่จะปลดล็อกไว้เพื่อให้เดินสะดวก ต่อไปก็ 2A ฉันมักจะอยู่หลังเลิกเรียนเพื่อเรียนเสริมนิดหน่อย เทคนิคนี้ทำให้ฉันคะแนนดีขึ้น ฉันรู้สึกได้ว่าถ้าฉันอยู่ที่โรงเรียนนานกว่าคนอื่น คะแนนฉันจะดีกว่าคนอื่นเช่นกัน ที่นี่มันมีอะไรบางอย่างไม่เหมือนที่บ้าน มันให้พลังที่ทำให้ฉันมีสมาธิมากๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ฉันกำลังทดลองทฤษฎีนี้ดู โดยการกางเต็นท์นอนที่นี่ซะเลย ฉันวางแผนไว้เรียบร้อยเตรียมอาหารน้ำพร้อม รู้สึกเหมือนฉันจะเป็นเจ้าของโรงเรียนนี้เลยฮะ สุดท้ายฉันสอบได้ที่หนึ่งของฉัน <laughs> แต่ทั้งโรงเรียนกลับไม่คุยกับฉันอีกเลย อะไรวะ แต่คนทั้งโรงเรียนกลับไปคุยกับฉันอีกเลย ผมว่าน่าจะไม่นะ ไม่แม้แต่จะทักทายทุกคนเอ้ยเฮียจานมา ไอ้อุ้ยวิ่งผิดทางกล้วยทอด ไอ้ ไปแล้วเว้ย โอ้โห นึกว่าจานมาทางซ้ายไอ้ยังวิ่งสวน เลือดหายไป1 เม็ด โอเคจานไปนะ ดูท่าเดิน <laughs> โอเคชั้นนี้ชั้นเดิม ผมว่ากินยาซะหน่อย ก็ไม่เสียหาย เมื่อกี้เรา อยู่ที่บันทึกนี้บันทึกเลือด ปลดล็อกห้องนี้ก่อนดีกว่า เผื่อจานมาจะได้วิ่งเข้า ยังไม่ลดละผมจะอ่านบันทึกหน้า4อ๋อจบแค่นี้ คือพอ <laughs> ผม save ก่อน แทนที่มันคิดว่าจะตั้งใจอ่านหนังสือสอบนะเปล่ามันคิดว่าอยู่โรงเรียนนานจะได้คะแนนดีขึ้นแต่แม่งก็เสือกสอบได้ที่หนึ่งจริงๆด้วยนะ เอากับมันดิ แต่บันทึกบอกว่าสอบได้ที่หนึ่งแล้วไม่มีเพื่อนคุยด้วยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันปลดล็อกประตู ตรงนี้เราอยู่ห้อง 2A เราเคลียร์ชั้นนี้แล้วเราจะลงชั้นล่างกันฮะแล้วก็ ไปหาที่ save กันสักหน่อย โอเคตรงนี้มาชั้น 2A ห้องเรียนของเรา ไม่มีปุ่มไหนใช้ได้ ห้องเรียนมันจะต้องมีกระดานดำ เจอช็อกโกแลตโอเคได้ยาเพิ่ม ขวดน้ำ กินเลย อ๋อเรากินยา ได้ขวดน้ำเพิ่มเลือดเต็มไว้ก่อนฮะดีที่สุด พบบันทึก เฮียจานจะโผล่มาตอนอ่านบันทึกปะเนี่ย อ่านบันทึกสักหน่อยแล้วกันโรงเรียนแห่งความบ้าคลั่งโรงเรียนที่เธอแนะนำให้ฉันรู้จักดูไม่เหมือนจริงเลยนี่ไม่ใช่เซฮวาที่ฉันรู้จักทางเดินดูมืดมิดและน่าขนลุกบรรยากาศที่มืดมนปกคลุมไปทั่วทั้งโรงเรียนฉันรู้สึกว่าถ้าพวกเราต้องติดอยู่ที่นี่ด้วยกันพวกเราคงไม่เป็นไรฉันยังสับสนอยู่นิดหน่อยแต่ฉันก็เชื่อใจเธอนะบันทึกโดยกิวเซโฮ งั้นเดี๋ยวผม save ก่อนแล้วกันฮะแล้วเดี๋ยวไปต่อกันใน part หน้าครับ